วันแรกเหรอคะ ก็ พี่จริงๆพี่พี่ประทับใจมากเลยนะสำหรับค่ายเนี่ยตั้งแต่วันแรกเลยเพราะพี่คิดว่าพวกน้องๆทุกคนเนี่ยทั้งที่น้องๆก็แบบยังเป็นเด็กมัธยมอยู่อย่างเงี้ยแต่น้องๆก็ทำการต้อนรับพวกเราได้เป็นอย่างดีมากๆจริงๆ คือ <laughs> จนพี่แบบพี่เขินเลยนะ
อ๋อความคาดหวังกับค่ายนี้ตอนแรกก็คิดว่าไม่มีอะไรก็นึกว่าจะแบบเรียนรู้สิ่งที่ไม่เคยรู้มาก่อนแบบอย่างเช่น ภาษาต่างๆของแต่ละประเทศเนี้ยค่ะ
ก็ใส่ชุดพื้นเมืองนะครับ ก็รู้สึกตื่นเต้นดีใจมากเลยที่ได้แต่งแล้วดูเอ่อในทีมก็ แบบว่าไปซื้อชุดกันโดยแบบ ไม่คิดแล้วว่าค่าใช้จ่ายมันเท่าไหร่คืออยากใส่อะครับ อยากให้คือให้มันเข้ากับบรรยากาศในงาน
เออคือแบบโรงเรียนก็เป็นแบบเป็นศูนย์กลางวัฒนธรรมชาวยองนะคะคือแบบต้องได้แต่งชุด ยองทุกวันศุกร์อยู่แล้ว เอออุยองว่าได้เจ้าเด้อ <laughs> ว่าได้เจ้า
เคยกินขันโตกครับ ก็ ไม่ได้แตกต่างจากที่เคยกินมามากนะครับแต่เป็นคนชอบอาหารเหนือก็เลยรู้สึกว่าอร่อย ก็แต่งแต่งชุดชุดชุดพื้นเมืองอะครับแต่ก็แค่ใส่เสื้อเป็นชุดชุดพื้นเมืองไปซื้อมาจากตลาดตรงใกล้ๆเพื่องานนี้เพราะเพิ่งรู้ <laughs> ครับ
ไฟดับเราไม่ได้ตื่นเต้นอะไรนะคะ เพราะว่ามันเป็นปกติ เพราะว่า เข้าใจว่าที่นี่คงไม่ได้มีนักเรียนมาใช้เยอะ หรือว่าไม่มีแขกเข้ามาพักบ่อย มันอาจจะเป็นเหตุการณ์ขัดข้อง
ตอนไฟดับเหรอครับ ตอนแรกก็คิด เหมือนว่าเออพี่สตาฟเขาแกล้ง ต้องมีอะไรสักอย่างแล้วก็พอนานไปนานไปเพราะว่าน่าจะไม่ใช่แกล้งแล้วก็เลยเปิดเปิดไฟโทรศัพท์เพราะว่าเทคโนโลยีสมัยนี้มันเร็วก็เลยเปิดไฟกินกัน
โอ้ไฟดับเหรอ พี่ว่ามันมันก็แบบไม่เป็นปัญหานะมันก็มันก็เกิดขึ้นได้ในรีสอร์ทเพราะพี่ก็พี่ก็พักรีสอร์ทบ่อยแล้วพี่ว่าแบบคือพี่เป็นอะไรไม่รู้พี่ไปรีสอร์ทที่ไหนอะไฟดับทุกที่เลย <laughs> เออมันก็เป็นเรื่องปกติ พี่ว่ามันก็โอเคนะเข้าอยู่ ไปด้วยกันได้
มันดับตรงเวลามากก็คือเชิญรับประทานขันโตกได้ไฟดับพบคือเหมือนวางแผนมาค่ะตอนแรกคิดว่าวางแผนว่าเออเนี่ยคนล้านนาเนี่ยเมื่อก่อนเขากินข้าวแบบไฟดับเขาก็จุดเทียนเอาอย่างเงี้ยแต่ว่า พอนานเข้าพอกินข้าวเสร็จเงี้ยไฟก็ยังไม่มา เริ่มรู้สึกแบบไม่ใช่แผนละคือมันดับจริงๆแล้วก็ ตั้งแต่เกิดมานะคะเวลาไฟดับก็จะเอาเทียนมาจุดเนาะแต่ว่าเดี๋ยวนี้มันพัฒนาก็เป็นมือถือกันหมดแล้วโอ้ตกใจมากเลยแบบ ไฟดับปุ๊บทุกคนเตรียมพร้อมอะมือถือขึ้นมาหมดเลยอย่างเงี้ยแต่ก็ได้แก้ปัญหาเกี่ยวกับไฟดับนะคะไม่โวยวายไม่เดือดร้อนอะไรกันมากค่ะอยู่ได้
ภาษาเหนือครั้งแรก มันไม่คุ้นกับคำพูดที่เราเคยพูดเราพูดกลางอยู่ประจำแล้วมาพูดเหนือ มันจะเป็นคนละคำเลยครับ
เขา การพูดภาษาเหนือของคนใต้เนาะมันจะเป็นคนละสำเนียงเลยเหนือกับใต้มันคนละอย่างกันเลยอะค่ะก็ ดูดูพี่เขามีความพยายามนะคะก็ พยายามที่จะพูดให้ได้ถึงแม้ว่าจะพูดผิดแต่เขาก็ยังกลับมาพูดอีกครั้งอยู่นะคะ
คือพี่ที่หาดใหญ่เนี่ยตั้งแต่ตอนที่ไปแข่งกันสี่ทีมเมื่อก่อนนู้นน่ะเขาก็ชอบพูดเขาก็ชอบแบบเผยแพร่วัฒนธรรมของเขาเหมือนกันนะเช่นคำว่าอะไรนะร่อยร่อยชาติอะไรนี่แหละเออ อันนี้ก็แบบดีเราก็เล่นกับเขาบ้างแล้วก็แบบให้เขาพูดคำว่าอะไรนะดอกคำพุจู้
ดอกดอกอะไรอ่ะ ดอกคำพูจู้ เหน็บหูอี หนีบหูอีป้อ ดอกคำพี่จี้ เหน็บหูอีเม เออได้อยู่
เวียงท่ากานค่ะ เป็นสถานที่ที่ไม่เคยไปค่ะ เพราะว่าในจังหวัดลำพูนเราจะไปเกือบหมดทุกที่แล้วไงคะ เพราะว่าเป็นจังหวัดที่เราอยู่อยู่แล้วไง แต่เวียงท่ากานเราไม่เคยไปค่ะ เพราะเป็นต่างจังหวัด
พระธาตุหริภุญชัยครับ เป็นสถาปัตยกรรมที่สวยงามมากแล้วก็มีอาจารย์มาบรรยายประวัติศาสตร์ก็ทำให้เราเข้าใจอะไรมากขึ้นครับ ครั้งที่สองครับ เคยมาแต่ว่าไม่มีอาจารย์มาบรรยายแบบนี้ครับ
ค่ะ ในการศึกษาแหล่งเรียนรู้นอกสถานที่ในวันนี้นะคะ ก็ไปกับพี่เขาก็เข้าใจว่าพี่เขาเป็นพี่สตาฟตอนแรกก็นึกว่าพี่เขาเป็นคนลำพูนนะคะแต่พอพี่เขามาถามว่านี่คืออะไรหรอทำไมถึงเรียกอย่างนี้อย่างเงี้ยค่ะเวลาตอนตอนเมื่อกี้ก็คือไปวัดไปขอมุงเนาะไปตลาดขอมุงพี่เขาก็ถามว่าเอ้ยอันนี้คืออะไรอย่างเงี้ยเราเราก็ได้บอกเขาว่าอันนี้คืออะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คือ ดูดูว่าเขาอ่ะอยากอยากรู้เกี่ยวกับจังหวัดเราจริงๆเงี้ยค่ะ เขามีความสนใจในจังหวัดลำพูนจริงๆค่ะ
อ๋อ คือมันมีสถานที่เอ่อพระธาตุพระธาตุหริภุญชัย เพราะว่าคือที่เนี้ยพี่เป็นพี่ตั้งใจจะมาที่นี่มากๆเลย เหมือนกับพี่รู้จักอยู่แล้ว แต่พี่ไม่เคยมีโอกาสได้มีโอกาสมาที่เนี่ย แล้วก็พี่ว่าถ้า มันเป็นโอกาสดีด้วยแหละ เพราะว่าก็คราวเนี้ยก็มีวิทยากรมาด้วยใช่ไหมถ้าเรามาคนเดียวเราก็อาจจะไม่ได้ความรู้เท่าอันเนี้ยอันนี้ก็ได้ทั้งความรู้แล้วก็ เอ่อได้ไปสถานที่ใหม่ๆด้วย
ก็อยากให้น้องๆที่เข้าร่วมโครงการทุกคน สืบสานต่อไปเกี่ยวกับค่ายอาเซียนนี้เพราะในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เราจะมีประชาคมอาเซียนเกิดขึ้นนะครับ ตอนนี้เราก็เริ่มแล้ว แต่คืออยากให้น้องๆมีความกระตุ้นมากกว่านี้ เพื่อให้น้องๆที่ยังไม่เข้าร่วมกับเราคือให้คล้อยตามเราด้วย เพื่ออนาคตของประเทศไทยแล้วก็ให้น้องๆทุกคนได้มีศักยภาพที่ดีครับ
ค่ะสำหรับเพื่อนๆในค่ายนะคะ บางคนเราก็รู้จักกันแล้ว บางคนเราก็ไม่รู้จักกัน บางโรงเรียนเราก็ไม่ได้คุยกันเลย เพราะว่าอาจจะเพราะไม่ได้อยู่กลุ่มเดียวกัน หรือว่าเราไม่ยอมปรับตัวเข้ากับเขา เขาไม่ยอมปรับตัวเข้ากับเรา ก็อยากให้ปรับตัวเข้าหากันหน่อยค่ะ เพราะว่ามันจะมีปัญหาด้านการสื่อสารค่ะ
อ๋อ ก็นะครับ ก็ถ้าเกิดออกจากค่ายนี้ไปแล้วนะครับ ก็ขอ ให้สานต่อ ค่ายนี้ ช่วยกันสานต่อค่ายนี้แล้วก็ ให้ อยู่กับค่ายนี้ไปนานๆแล้วก็มีความสุขกันตลอดนะครับ
ก็ ขอให้น้องๆเอ่อ ตื่นตัวในการที่จะเปิดอาเซียนนะครับ ปีหน้าปลายปีก็จะเปิดอาเซียนแล้ว ก็ขอให้น้องๆทุกคนตื่นตัว แล้วก็ศึกษาเรื่องกับอาเซียนให้มากขึ้นนะครับ เพื่อที่ว่าเราจะได้ เอ่อ ได้โอกาสอาจจะเราอาจจะได้โอกาสใหม่ๆจากการเปิดอาเซียนครับ
ค่ะพี่ๆนักศึกษาก็ให้ความเป็นกันเองค่ะ สนุกดีค่ะ แล้วก็ ยังมีเราปรับตัวเข้าหาเขาเขาก็ปรับตัวเข้าหาเราค่ะ เลยไม่ค่อยมีปัญหาด้านการสื่อสารค่ะ
ค่ะอยากจะฝากเพื่อนที่อยู่ในค่ายเนาะเราอยู่กันคนละที่คนละทาง อย่างแบบคนที่อยู่ภาคใต้ภาคใต้เนี่ยใต้กับเหนือมันห่างกันมาก เขาก็ยังพยายามที่จะเรียนรู้ถึงถึงภาคเหนือค่ะ แล้วเราเนี่ยคนไทยทำไมถึงไม่ยอมที่จะเรียนรู้กับต่างประเทศบ้าง ก็คือเราต้องเปิดใจกับทุกๆอย่างที่มันจะเกิดขึ้นในอนาคต ก็อยากจะฝากทุกคนว่า อยากจะให้ทุกคนเปิดใจรับสิ่งใหม่ ๆ เข้ามาทำตัวให้เป็นน้ำที่เหลือครึ่งแก้ว ไม่ใช่น้ำเต็มแก้ว ถ้ามันเต็มแล้วควรจะเทมันออกบ้าง เพื่อที่จะรับสิ่งใหม่ ๆ เข้ามาค่ะ ขอบคุณค่ะ
พี่ก็ แบบว่าพี่ก็คาดหวังว่าแบบน้องๆทุกคนที่มาเป็นน้องๆมัธยมใช่ไหมน้องจะได้ความรับความรู้ใหม่ๆเพราะว่าความรู้เกี่ยวกับเรื่องอาเซียนในมุมมองเนี้ยมุมมองที่เกี่ยวกับมีเรื่องอะไรนะมายาคติอคติ เรื่องพวกเนี้ยเป็นจริงๆเป็นความรู้แบบระดับมหาลัยไงแต่อันเนี้ยเหมือนกับระดับมัธยมก็ได้รู้ด้วยก็ดีเหมือนกันเพราะว่าอาเซียนมันก็ใกล้เข้ามาทุกทีแล้วอะ ปีหน้าแล้วใช่ไหม ก็พี่ก็หวังว่าน้องๆกลุ่มเนี้ยจะไปเผยแพร่ความรู้ใหม่ๆเนี้ยให้กับรุ่นน้องรุ่นเดียวกันหรือเนี่ยจะเป็นรุ่นที่เด็กลงไปอีกก็ยิ่งดี ถ้าน้องๆแบบสนใจที่จะสานต่องานเนี้ยค่ะ
ประโยคสุดท้าย ค่ายนี้ต้อนรับดีมากครับ
พวกคุณเก่งมากค่ะ
ครบทุกรสค่ะ
อาเซียนร้อยชาติครับ
ค่ายนี้หนุกมาก
ฮักใบ ฮัก ฮักใบฮักงาว <laughs> แปลว่าอะไรอ่ะ